ชุมชนประมงท้องถิ่นกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาและกุ้งบ้านดอนเปล้า ตั้งอยู่ หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านเหลื่อม อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันมีสมาชิกรวม 31 คน ร่วมกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการประมงเพื่อลดผลกระทบการดำเนินชีวิตของเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย เนื่องจากรายได้ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับราคาของผลิตผลทางการเกษตรหรือการประมง อาชีพการประมงจัดเป็นหนึ่งในอาชีพหลักของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบ้านเหลื่อมเนื่องจากมีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่าน มีปริมาณน้ำเพียงพอในการเลี้ยงสัตว์น้ำพื้นที่อุดมไปด้วยสัตว์น้ำหลายชนิด และเกษตรกรนิยมเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลาดุก การจำหน่ายมักจะมีปัญหาจากขนาดกุ้งที่ตกเกรด และปลาดุกที่มีขนาดใหญ่ตลาดไม่ต้องการ เป็นจุดเริ่มต้นของการนำมาแปรรูป เพิ่มช่องทางการใช้ประโยชน์และเพิ่มมูลค่าท้องถิ่น นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งเดิมทำการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้ำ แต่ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต้องแข่งขันทางการตลาดทั้งด้านคุณภาพ มาตรฐานความปลอดภัย และประสิทธิภาพการผลิตเพื่อรักษาส่วนแบ่งทางการตลาด ทำให้มีความต้องการเพิ่มเครื่องมืออุปกรณ์ในการผลิตแปรรูปผลิตภัณฑ์ คณะกรรมการ FC นครราชสีมาเห็นถึงความเข้มแข็งของกลุ่ม และมีโอกาสสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ รวมทั้งรายได้ของชุมชน จึงอนุมัติการเข้าร่วมโครงการเพื่อพัฒนาอาชีพประมง และบริหารจัดการทรัพยากรประมงท้องถิ่น โดยชุมชนมีส่วนร่วมในปีงบประมาณ 2566
งานสินค้า แสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่กลุ่มนะคะ ซึ่งสมาชิกของกลุ่มก็มีอยู่ 39 รายนะคะแล้วเราก็ยังจะเปิดรับเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก ให้แก่คนในชุมชน ซึ่งก็จะได้ช่วยในเรื่องของมีอาหารที่หลากหลาย เป็นการถนอมอาหาร เป็นการจัดเก็บอาหารเพื่อใช้ในนอกฤดูในฤดูกาลที่ว่ามันมีมากเราก็จะเก็บเอาไว้สะสมเอาไว้ใช้ เพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ก็ในส่วนของช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ในส่วนของกลุ่มเราเองนะครับ เบื้องต้นเราก็มีร้านค้าชุมชนของเราซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะจากหน่วยงานราชการนะครับที่ติดต่อมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอจังหวัดหรือ หน่วยงานข้างนอกนะครับซึ่งทาง วิสาหกิจชุมชนของเรานะครับ ก็จะออกร่วมออกร้านนะครับจำหน่ายสินค้าน่าจะ ทุกร้านนะครับทุกช่วงฤดูนะครับ ตามหน่วยงานที่เขาแจ้งมานะครับ ก็ ถ้าในชุมชนนะครับอำเภอของเราก็จะเป็นตลาดประชารัฐนะครับ
ครับผมนายบุญช่วยเลิศชัยภูมินายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหลื่อม นะครับ ซึ่งวันนี้ได้มาร่วม งานกับกลุ่มแปรรูปอาหารจากปลาซึ่งทางกรมประมงได้มา ดูแลในวันนี้อยู่เพื่อที่จะ สำรองงบประมาณเพื่อต่อยอดให้กลุ่มของเรา นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางประมง จังหวัดนครราชสีมาที่เห็นความสำคัญของกลุ่มแปรรูปอาหารของเรา ซึ่งทาง ผมเองก็ได้อยู่ในกลุ่มนี้มาเป็นเวลานาน ก็ ทราบรายละเอียดดีว่าทางกลุ่มจะดำเนินการ ต่อไปอย่างไร ซึ่งตอนนี้ก็ขาดทุนทรัพย์ในการที่จะเดินทางไปจะเดินหน้าต่อไป เพราะฉะนั้น ทางต้องขอขอบคุณทางประมงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้ความสนับสนุนทางกลุ่มของเราต้องขอขอบคุณครับ
โอเคครับ